สวัสดีครับ พ่อแม่ ชาวบ้านนาแก ท่าขอนยูงที่เคารพครับกับผม นายไพบูลย์งอกนาวัง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอแก้งคร้อ นะครับวันนี้ผม จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ บุญคุณ พระมหากษัตริย์ไทย นะครับ เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์จักรี ไทยนะครับ บางท่านนะครับอาจจะรู้บางท่านก็อาจจะ ยังไม่รู้นะครับแล้วก็ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เกิดการลืมนะครับก็ผมก็จะ เล่า ให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังให้ความรู้นะครับเพื่อ นำความรู้นี้ไปให้ ไปบอกลูกหลานได้นะครับ ใน ในโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือนี้นะครับผมก็ได้มา ให้ความรู้ให้กับพ่อแม่ นะครับในกลุ่มผู้เรียนของโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ นี้นะครับอ่ะผมเข้าเรื่องเลยนะครับเข้าเรื่องเลยอ่า เริ่มตั้งแต่ สมัย สุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีณปัจจุบันนี้จนมาเป็น รัฐรัตนโกสินทร์นะครับรัตนโกสินทร์นี้ก็จะ ราชวงศ์จักรีไทยนะครับก็จะเริ่มจาก รัชกาลที่หนึ่งนะครับรัชกาลที่หนึ่งก็ ชื่อนะครับรัชกาลที่หนึ่งชื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับท่านพระองค์ท่านก็เป็นมหาราชนะครับ นะ ให้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธ ยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับมหาราชรัชกาลที่สองนะครับพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศล่านภาลัยนะครับอ่ารัชกาลที่สามอ่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า เจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและการที่ห้านะครับทันไหมทันไหมนะครับ เอาช้าๆนะครับ และการที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ประกาศเลิกทาสเอ่อห้าม ห้ามปลูกภูเอ่อใครใครค้าค้าใครค้าวัวค้าควายอะไรที่ อ่าเป็นเป็นทาสนะครับก็เลิกพระองค์ท่านเลิกพระองค์ท่านก็ ทรงให้ ก่อตั้งสหกรณ์ไทยก็คือสหกรณ์วัดจันทร์นะครับแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทย อ่ะสายแรกก็คือโคราชกรุงเทพนะครับรัชกาลที่ห้าเนี่ย นะครับ ต่อไป รัชกาลที่หก รัชกาลที่หกนะครับ พระบาทมง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้านะครับจะเกล้าอยู่หัวนี่ก็คือรัชกาลที่หกพระองค์ท่านลูกเสือไทยนะครับลูกเสือไทย ลูกเสือไทย ถ้าจำไม่ได้ก็คือ ท่านจอมเมาเมาคีเมาลีนะครับพระบาทมงกุฎเกล้านะครับก็พระองค์ท่านให้กับลูก ลูกเสือไทยนะครับ ต่อไปรัชกาลที่เจ็ดนะครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับเจ็ดแปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา อนันทมหิดลนะครับรัชกาลที่แปดนะครับ ต่อไปรัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้านี่แหละนะครับสำคัญพระองค์ท่านพระองค์ท่านทรงให้ความรู้ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ อ่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับชื่อเต็มนะครับ นี่ ต่อไป รัชกาลที่สิบ นะครับชื่อชื่อพระองค์ท่านจะยาวหน่อยนะครับรัชกาลที่สิบ อ่า รัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์มหิตลาภูมิพลราชวงศ์วรากุล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรม ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิระเกล้า เจ้าอยู่หัวนะครับยาว ยาวมากนะครับ ยาวมาก ครับ ในใน นี่ก็ รายการณณณปัจจุบันนี้สิบ สิบราชวงศ์นะครับก็ได้สวรรคตไปแล้วเก้าพระองค์ท่าน นะครับก็ณปัจจุบันนี้ก็คือรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ พอสังเขปนะครับพอสังเขปที่ ที่จะอ่า เล่า เล่าประวัติศาสตร์ ในราชวงศ์จักรีให้ อ่า ผู้ ไม่รู้หนังสือผู้หรือผู้ลืมหนังสือนะครับให้ให้กับพ่อแม่ได้นำไป เล่าให้ลูกหลานเล่าเล่าสู่หลานฟังหรือเล่าสู่ลูกหลานฟังนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุด แก่ พ่อแม่พี่น้องหรือให้ เทิดทูน เทิดทูน รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นสมบัติของปวงชนชาวไทย ขอบคุณมากครับ